สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับ UncleT อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา เอ้ยวันนี้เราอยู่กับนี่เลย อะไรวะ
อะไร
ต้นน้อยกอยใจนะครับ
อะไรอ่ะ
รูปหน้าระทมเลย <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาตังค์500เนี่ยมาละลายกับฟีฟ่านะครับ เห็นมันมีแพ็กเกจใหม่ก็เลยแบบเฮียแม่งน่าสนใจมาก นั่นก็คือแพ็กเกจ February Gold Package นะครับ
เดี๋ยวไปละลายน้ำเป็น
จะไม่รีรอกดซื้อแม่งเลย นี่มันจะได้ตามนี้เลยครับ อะไรวะ top 50 2007 2ใบ top 100 2007 100ใบ
มีใครแม็ก
แล้วก็กล่องม่วง5ใบ แล้วก็อะไรวะ
สกิปแม็ก30นัด
skip match 30 นัด แล้วก็เงินอีก500,000เราจะมาดูว่าแม่งจะคุ้มหรือเปล่า <laughs> ไปกดซื้อเลย
กูรอ
ไปที่ตรวจสอบ item ไป เปิดอะไรก่อนดีต้น
อ่ะ
เปิดอะไรก่อนดี
เขาบอกของดีต้องมาก่อนแน่
เขาบอกว่าของม่วงต้องมาก่อน ม่วงมันแลเว้ย
โง่เป็นสีชาวเกย์ไอ้เหี้ย
ไป
ไป
มันต้องมีอะไรดีสักอย่างแหละ
บอกแล้วว่าแมทรีวอร์ด
หนึ่งอันอะไร โอ้โห มาอันแรกนี่
เงิน
<laughs> มาอันแรกนี่ก็ได้นี่เลย32,000ใบ มา
อ่ะ 35,000 ไป
กล่องที่สอง กล่องที่สอง โอ้โหมาเลยอีเหี้ยเอาเลยเว้ย
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอา
เอาเลยเว้ย <laughs> top 300 2010นะครับ มา ใบที่สาม เป็น match reward 50% อันที่สี่อุ้ย ไอ้เหี้ย
มัน มากับวันนี้ผมมากับโชค
<laughs> top 300 2013นะครับ ใบที่สี่ใบที่ห้าวะสี่โอ้สุ่มเงินสามใบ เอาวะเผื่อจะได้200,000
แหม
300,000เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อ
หมดแล้วได้5อันไป เดี๋ยวรีรอ
ไอ้เหี้ยกดอะไรไม่ถูกเลยสัตว์ เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์แล้วกัน
แพ็กเกจนักเตะเกจนักเตะป่ะอย่ารีรอเลย
เออ เนี่ยเอานี่ก่อน
ลีลาเยอะ
เอากากกากสุดกากสุดอันนี้ใช่ไหม
อ่ะ เออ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 กูว่านะ
เออเนี่ย อันนี้กากสุดแล้ว ไป
ทำใจให้สบายสบายสมองโล่ง
แล้วก็กดแม่งเลย โอ้โห
ๆเลย
ตัวอะไรวะ เอลเลมี่
บอกแล้วให้ใจเย็น
แหม่ แล้วก็ top 2010 300นะครับ top 300 2010ดิ เออ ลิ้นพัน <laughs> ไม่รีรอ เดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้นี่ตัวนี้ป่ะ ด็อกบาร์2010
เนี่ยตัวเต็ง ไม่ได้หรอกไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยถ้าเกิดกูได้ขึ้นมา เนี่ย
300ตัวด้วยไม่ได้30ตัวยัง30ตัวยังไม่ได้เลย
กูกดตัวเนี้ยแม่งได้แน่นอน ได้
เบียร์บี้
<laughs> จากทีมอะไรวะอาร์เซนอล
อ่ะปะของดีปะ
ไปเอาอะไรก่อน
ว่า50ก่อนดีกว่า
50เหรอไม่เอา100เหรอ
50 คนจะเปิดตั้งแต่แรกแล้วเว้ย
ฮะ
50คนจะเปิดตั้งแต่แรกเลย
ใช่เหรอว่าเอา100ก่อน50เป็นไคลแม็กเว้ย
แล้วแต่ก็กดไปสิ
เอา100ก่อน โอ้ยโรนินโญ่ ไคลแม็กเลยเนี่ย ถ้าเ <laughs> เกิดกูได้ขึ้นมานี่นาวแม่งกรีดแน่นอนเลย
4ใบนะเว้ย
4ใบแม่งต้องได้สักตัว
ไอ
ด้วยหนึ่ง
ชีอู
โอ้โหแม่งหน้าเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยสัตว์
<laughs> เป็นพ่อมาสักเบิร์ก
ไอสัตว์ ใบที่2ไป
ปีเตอร์เช็ค
ปีเตอร์เช็ค
ไอ้เหี้ย10อยากได้อยู่พอดี
2,700นะครับปีเตอร์เช็คตัวละ 1.3 ล้าน มา
ไกลความคุ้มต้องได้5
ใบที่ 3
ล้าน
ใบที่3ใบที่3โอ้ยเหี้ยแม่ง
ยิว
กูจะบวกมึง เดี๋ยวท้ายคลิปกูจะบวกมึงมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ยฮะไอสัตว์
อย่าเลื่อนต่ำอย่าเลื่อนไปต่ำลูกอย่าเลื่อนไปต่ำขึ้นไปไอ้หาขึ้นไป
เปิด โอเคโรนินโญ่โรนินโญ่ ความฝันที่โรนินโญ่
ใครวะเนี่ยเหี้ยอะไรแม่งเนี่ยตีเจ๊เจ๊ง
เจ๊ง
ไป
ไป 50
ว่า top 50แล้วแหละต้องให้ได้เกิน4 ล้านอ่ะถึงจะคุ้ม
อ่ะ top 50ยังมีลุ้นอยู่
2 ใบนะแม่
โรนินโญ่ครับโรนินโญ่
ไอ้
ไป โอ้โหมึงเอามาทำไมเนี่ย
นี่ที่รักมึง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ใบสุดท้าย
ไม่อยากกดเลยคิววันนี้กระโดดถีบนะกระโดดถีบจอว่ะ
ใบสุดท้าย เฮนรี่ 8 ล้าน
โอ้ยออกมาดิไอ้สัส ชายโอ้ยแม่เจ้า
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย ถือว่าคุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย
คุ้ม หมดเลยเพื่อน
เดี๋ยวยังเหลือนี่อยู่
อันนี้โหคงไม่ได้10 ล้านหรอก
เฮ้ยถ้าเกิดกูได้22 ล้านขึ้นมานี่รู้เรื่องกันนะ20 ล้านเนี่ย ผมมาแรกก็3,000
ดีใช้หรือขายเนี่ยเราเนี่ยฮะ
นะ ระดับนี้ต้อง
ใช้
เฮ้ยไม่แน่หรอก โอ้โห พอเลย20,000เนี่ยเอาไปให้
อันนี้ไม่ต้องเปิดหรอก
แม่งแดก เปิดไปเปิดไป มา อีห่าตอนนั้นมันอยู่ไหนกูจะตีบวกมึงออกมาทำเชี่ยอะไร
ต้อง อีก อะไรกู
ไป
ให้เป็นผัวพี่จะเช็คเว้ย
เอ้ยแม่ง
รวมร่าง
รวมร่างเฮ้อ
เฮียโคตรเฮียเลย ตีบวกหนึ่งแล้วขายไป
เออ
ไม่มีศพอยู่ในนี้
โอ้ย เหี้ยตังหายไปฟรีๆเลยสัตว์
ไปขายขายขายจบเจ๊ง
ไป
ไม่เจ๊งหน่อยได้อองลีมานี่โคตรคุ้มกูบอกเลย
ได้ สุดยอดอ่ะ
สุดยอดว่ะฟินเวอร์
ไหนดูซิ
แต่กดขายไม่กูใช้วีเดอร์เช็ค
เดี๋ยวเช็ค
วีเดอร์เช็คป่ะ
ยังหล่อดูออร่าเห็นไหม ไอ้เหี้ยเนี่ย ขายไปให้คนพ้นตีนกู
<laughs>
ไอสัตว์ขายโชว์เลย
ไอ้เหี้ยเหี้ยพ่อมาร์คเบิร์ก
ไอสัตว์
พ่อมาร์ค
เดี๋ยวตัวอื่นไว้ทีหลังแล้วกัน โอเค ก็จบคลิปเพียงแค่นี้แหละไอ้เหี้ย อย่างน้อยก็ได้ตัวละ8
<laughs>
ล้านมาหนึ่งตัวไม่
โคตรคุ้ม
<laughs> ไปเอ้ยอะไรวะ อ๋อ
มึงเปิดท็อปไอ้นี่ยังเนี่ย
เปิดหมดแล้ว
ที่มันแจกอ่ะ
อ๋อเปิดแล้วได้ตัว อะไรมันก็ไม่รู้ ได้เฮียเนี่ย
โอเค
โอเคจบคลิปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไม่เจ๊งไม่เจ๊งไม่เจ๊ง
สวัสดีครับผม